iOS สามารถโหลด SausageMan ได้ทาง App Store นะครับ ส่วน Android นะครับสามารถโหลดได้ทางแอป TapTap ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายคลิปไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีช่องทางการเติมเกม SausageMan นะครับเป็นเว็บเติมหลักอย่างเป็นทางการของเกมเลยนะฮะเติมง่ายเลือกได้หลายช่องทางนะครับสะดวกปลอดภัยชัวร์นะครับลิงก์ของเว็บเติมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description box ให้นะครับ โอเค เฮ้ย โอเค หนึ่งศูนย์นะครับนำไป เฮ้ย ช้ามากเลยอะ เอ้าผ้าคลุมนี่หว่าเดี๋ยวก็หัว ท่านแน่จะออกซ้ายเหรอ โอเค อันนี้ผมก็นำสองศูนย์แล้วนะครับ เจ็บนะ กว่าข้างนี้เปล่า
Nice.
สามศูนย์ เดี๋ยวเรายืนล่อๆเลยดีกว่ายืนแบบทำตัวหน้าเด้าเลยดีกว่ายืนบนกล่องไปเลย บายสี่ศูนย์ครับผม อาจารย์
Perfect.
เฮ้ย มุมนี้ผมโกงเข้าไปปะเนี่ย
Legendary!
เอ้ยนึงกลับยังไงอะกลับไม่ได้แล้วว่ะ กลับไม่ได้เอาวัดเลยละกัน กลับไม่ได้เอาวัดเลยละกัน อุ้ยเคียช็อตนี้ สะบัดเข้าหัวเฉย อุ้ยอุ้ยสะบัดเขาเรียก flick shot สิบศูนย์ครับโอ้ไม่ได้เล่นนานนะอยากจะตีมือตัวเองว่ะไม่ได้ขิงนะเนี่ย เอาแล้วผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอาแล้วเราจะเจอกันยังไงอะด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วย อ๋อน่าจะอยู่ฝั่งนู้นปะ มันคล้ายๆด่านเมื่อกี้เลยนี่ไอ้ตรงนี้เนี่ย เขาเกิดตรงไหนอะ โอ้ยด่านนี้หาคนยากอะมันไอ้ตึกมันเต็มไปหมดเลยอะผมว่าเล่นด่านไอ้นี่ดีแล้วด่านเมื่อกี้ไอ้ด่านไอ้สาวว่ายน้ำอะไรนั่นน่ะ ดีกว่าเดิมดีกว่าเยอะเลยไอ้ด่านตรงกลางที่เป็นสนามฟุตบอลมันก็หญ้าเยอะเกินอ่ะอันนี้ผมหาใครไม่เจอเลยเนี่ยผมไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ โอเค ดูละ โอ้โห มุมแม่งมุมสแนปแม่งโคตรเยอะเลย ดูนั้นหนึ่ง มือสไนที่ดีต้องเปลี่ยนจุดนะครับแต่จริงๆมันต้องมันต้องบอกจุดอะเพราะว่า งั้นมันไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนกันอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนในมุมนี้ผมไม่พลาดเลยเนี่ยไอ้มุมเมื่อกี้ไอ้มุมแบบว่าโผล่มาหน่อยนึงอะเดี๋ยวนี้แม่งพลาดเยอะมากเลยยิงไม่ค่อยโดน เดี๋ยวเรายิงให้รู้ก่อนว่าเราอยู่ตรงนี้ โอเค ไม่ชอบเล็งรออะเล็งรอแม่งเล่นแม่งเล่นยาก
Nice.
ในวันนี้ฉันเอง อ๋อตรงนู้นใช่ไหม อุ้ย เนี่ยแม่งไม่ควรพลาดนะช็อตอย่างเงี้ยเล็งรอเขาด้วยนะ อ่าตอนนี้เขาก็ตีตื้นมาเป็นสามหนึ่งแล้วนะครับ โอเคบินไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยจอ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  จออย่าปัดดิจอแป๊บนึงไอ้เชี่ย ถุงนิ้วแม่งขาดไปข้างหนึ่งอะ ถุงถุงนิ้วที่ผมใส่อ่ะมันมันขาดแล้วนิ้วมันโผล่เพราะว่าที่จริงอะผมมีถุงนิ้วคู่หนึ่งใช่ไหมที่มันดีๆอ่ะแล้ววันนั้นอะผมผมกินก๋วยเตี๋ยวเว้ยผมกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วคราวนี้ผมก็จะเอาถุงนิ้วอะมาใส่นิ้วแล้วแม่งเสือกหลุดลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวข้างหนึ่งผมก็เลยทิ้งไปตอนนี้ผมก็เลยต้องมานั่งใส่แบบถุงนิ้วที่มันขาดๆอ่ะ คือนิ้วผมโผล่ผมอยากเปิดกล้องให้ดูนิ้วผมมากเลยว่านิ้วนิ้วผมมันโผล่จริงๆอ่ะเอาเล็บมันไปขูดกับขอบขูดกับจอแล้วแม่งบังคับตัวยากถุงนิ้วมันขาดอ่ะ เดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้แป๊บนึงผมเปิดกล้องให้ดูว่ามันขาดจริงๆ สักครู่นะ อ่าเปิดไงวะอ๋อเปิดอย่างนี้เฮ้ยเฮียกล้องใหญ่เกินเนี่ยดูดูมือผมนะอันเนี้ยมันขาดจริงๆเห็นไหมเนี่ยนิ้วโผล่เลยเห็นปะผมบอกแล้วว่ามันกากจริงๆถุงนิ้วมันขาดเห็นไหม เออ เอา เอา เฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมคุยกับคนดูอยู่ เฮ้ยอะไรวะ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ออกซ้ายได้เลยวะซ้ายล่างบน ไม่อยากเล็งรอเลยไม่ชอบ มีไงล่ะเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะเป็นเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะโดนยิงหัวแตกไปดิห่าแม่งมายิงกูตอนเผลอ อุ้ยเจ็บนะไปถึงผมมาเจ็บนะ โอ้ย ไม่ควรพลาดช็อตนี้ไม่ควรพลาดเลยบอกตรง ว้าย เธอยังจะเชิงอย่างนี้อีกนานไหม เอาไปเม็ดหนึ่ง ออกขวาแน่นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วแล้วกูยิงไม่โดนยังไงล่ะ รู้ทั้งรู้นะ รู้ทั้งรู้นะรู้ทั้งรู้นะ เสียบาซีซัวตาน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้ายระเบิดป้ายระเบิดออกขวาอีกเปล่า ไง ตามสเต็ปเด็กแนว เรารีบยิงไปว่ะเราต้องใจเย็นๆหน่อยนะ เฮ้ย ฮะ เอารู้ไหนวะเนี่ย ฮะ ฮะ ไหนอ่ะ เขาออกรูไหนนะเมื่อกี้ อ๋อเห็นแล้ว ยังไงรู้ว่ามุมนี้ผมผมไม่ค่อยชอบเนี่ยรู้ว่ามุมนี้ผมสู้ไม่ได้ไงเล่นจังเลยมุมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ได้เลยเฮ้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 ย ตัวกูวางกลับมาที่เดิมได้ยังไง เอาดิมุมนั้นนะมาอีกดิมาอีกดิมา มาดิ ย้ายมุมแล้วเหรอ ย้ายมุมแล้วเหรอไปเล่นมุมเดิมสิมุมเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมาดิมาดิมาดิมุมเดิมเนี่ยไอ้บ้านแดงเนี่ยมาดิมา มาเลย มันจะไม่พลาดไปครั้งที่สามเด็ดขาดมันจะไม่พลาดอีกแล้วมันจะไม่พลาดไปครั้งที่สามอีกแล้วไอ้มุมนี้เนี่ย เก่งนะคนนี้เก่งนะคนนี้เก่งอยู่นะผมว่าเก่งเก่งอยู่เก่งอยู่เนี่ยผมรำคาญถุงนิ้วมากเลยอะ ถ้าเกิดใครแบบเป็นเจ้าของถุงนิ้วหรือว่ามีขายจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็ได้นะครับตอนนี้ถุงนิ้วผมมันเหลือข้างเดียวละไอ้ข้างที่มันใช้ได้เหลือข้างเดียวไอ้ข้างที่ไม่ค่อยสมประกอบแม่งขาดเนี่ยตอนที่ผมใช้บังคับเดินอยู่อะถ้าเกิดตัวละครผมมันเดินแบบหยุดๆอะมันก็ไม่ต้องสืบนะเพราะว่าถุงนิ้วแม่งขาด อันดีๆแม่งตกชามก๋วยเตี๋ยวไปแล้วไอ้ห่ากูจำได้เลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือเอ้ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหรอก๋วยเตี๋ยวเนื้อเออช่างแม่งเหอะถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อละกัน ออกรูไหนนะ โอเคเห็นละ เราไม่เราจะไม่เล็งรอนะมันจะช้า sniper ที่ดีก็ต้องห้ามเล็งรอนะครับเล็งรอมันจะช้า จะช้ามาก เขาจะออกขวาป่ะออกซ้ายป่ะ อืม โอ้ยยิงพลาด เขาจะไม่ออกลุมเดิม ออกว่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจอจอจอ เออ เอ้ยหงุดหงิดว่ะ โอ้ยจะกดเต้นไอ้เหี้ยกูจะกดเต้นโอ้โหไม่นะ จะกดเต้นน่ะเมื่อกี้โอ้โหไม่น่าเลย จะกดเต้นหน้าเมื่อกี้อย่างเงี้ยเนี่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 ยอย่างเงี้ยบักบักบัก ไม่โดนวะยิงตูดไม่โดนยิงตูดไม่โดน ว้ายยิงตูดไม่โดน นี่ไปนัดหนึ่ง ไอ้เหี้ยทำไมกูโยนจังวะตาเนี่ยไอ้ตั้งใจเล่นก่อนเดี๋ยวแพ้ เนี่ยเล็งรอมันยิงง่ายนะแต่ไม่อยากเล็งรอว่ะมันช้า เนี่ย อ๋อ โอ้โหรู้ทั้งรู้ รู้ทั้งรู้แท้ๆว่าจะออกรูนั้นออกขวาอีกไง
Nice.
ออกซ้าย นี่ไง ออกนี้ เฮ้ยเขาจะแบบ เขาดันแล้วว่ะ โอ้โห โอ้โห ออกขวาเหรอ ออกขวาเหรอจ๊ะ ออกขวาเหรอจ๊ะออกขวาเหรอจ๊ะ มาจะจัดให้แบบมันๆ โอ๊ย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  โอ้ยขี้โกงชิบหาย เฮ้ยขี้โกงอ่ะใช้ปืนทำไมอ่ะ นี่ไงขี้โกงเหรอเอาเอาไปหนึ่งนัดเอาไปหนึ่งนัดเอาไปหนึ่งนัด เอาไปเอาไปเนี่ยคนขี้โกงแน่เขาใส่จะต่อยด้วยนะเอาปืนมายิงทำไมน่ะเออโอเคผ่านไปสามคนแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ยังสกอร์ไร้พ่ายอยู่นะ